โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมแม็กกี้ วันนี้เราอยู่กันในเกม Marci เอ้ย ไม่ใช่ Dota 2 นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับ Marci เข้ามาแล้ว โอเค ในวันนี้เราจะมาเล่นกันที่เทอร์โบนะ เราจะได้ไม่เครียด ชิวๆกันนะฮะ วันนี้จะมาโชว์ Marci ด้วย ถ้าได้เล่นนะ โอ้ เจอห้องแล้ว เจอห้องแล้ว โอเค มาดูกันว่าเราจะเร็วแค่ไหนกันเชียวนะ มาสิ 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 ปุ๊บ ปุ๊บ นี่เป็นไง ความเร็วนะฮะ โอเค เราก็มาอยู่กันในเกมแล้ว อู้ อ้าว ลักคัดมาตาตา
Easiest money of my life!
เล่นมั่งเล่นมั่ง
Easiest money of my life!
โอเค จะเริ่มเกมแล้ว อันนี้ก็น่าจะมี
At last, the battle begins!
ฝั่งเก็บใช่ไหม อ้าวไม่มีใครเก็บ อ้าว อุ้ย เกือบแล้ว อืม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  ตัวสเตรงสองตัวเลย
I was practicing my
โอ้โอ้โอ้ขอโทษ เฮ้ย มันจะสู้ยังไงเนี่ย ยืนห่างๆก่อนนะฮะ ค่อยๆฟาร์มคีปไปนะ เราโดนกดอยู่ มันก็ชิวๆอยู่นะฮะ อืม ยกซุนนี่มาก็ได้อะ เทมเบอร์ซอมันค่อนข้างถึกฮะ ต้องระวังจังหวะนะ ยกกลับมา นี่แน่ ชิวๆฮะ อู้ได้ตีแล้วฮะ เอ๊ะ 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 ฉันเห็นใครน่ะ สีชมพู สลาด้าอย่างนั้นเหรอ หืม เราระวังเพื่อนเขามายุ่งก็พอ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตะกี้เกือบหลบจังหวะได้ โอ้โห เกือบแล้ว เดี๋ยวมันหลบไม่ได้อยู่แล้วอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดูกันต่อนะ เพื่อนเราจะเอาต่อได้ไหม คือตะกี้เราก็ถือว่าเราก็ยื้อพอสมควรอยู่นะ สลาด้าหลุดไปด้วย โป่ง เจอติดคีย์ไปก่อนฮะ เบอร์สองก็อยู่ข้างบน มีโซลิงแล้วก็รองเท้า เฮ้ย what the fuck ทำไมไทยมันรวยจัง ไทยแครี่อย่างนั้นนะ เหมือนว่าจะใช่นะฮะ โอ้ ไม่น่ารอด อ้าว <laughs> What the fuck
It is an
นั่นเห็นนะ
to be chosen for.
จริงๆผมค่อนข้างฟาร์มยากเลยฮะตัวเราก็จะมีแต่ตัวฟาร์มเลยดิไม่เป็นไรหรอกมั้งมาล่ะมาปะล่ะเฮ้ยโอ้ยนี่ก่อนเดี๋ยวฉันหน่อยสิจะเอายังไงเล่าอีเซโนเซเอาเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคิมโบซอจะไปหาใครดีวะเนี่ยกดไม่ทันไม่เป็นไรผมไว้เดี๋ยว
Range afar.
ใจเย็นๆดิมานามันไม่พอนี่ทำตัวเป็นโค้ชไปได้ฮัลโหลอืมพอใจไหมดีจริงๆอ่ะจะมาเอากูก่อนคนแรกเลยล่ะโอ้โหเฮ้ยคุ้ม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 แบบ pro player คุ้มแบบ pro player โอ้โหทำไมโคตรหนืดเลยงอนงอนเฮ้ยเฮ้ยมันมี blink มันมี blink เฮ้ยอ่าเด้งไม่ทัน
To speak with rangers.
เฮ้ย what the fuck โอ้โหมันคือแบบโดนไล่คนเดียว <laughs> นี่มันอยู่นี่นี่มันออกบิงชิ้นแรกเลยอ่ะเออมันไม่มีมันไม่มีลาเวทสวยงามเอาฟัดกันฟัดฟัดมาดิมาดิอยากฟัดเหรออยากฟัดเหรอจัดให้จัดให้สวย ultra kill ฮะไม่ต้องทำอะไรเลยพวกนายหิวฉันเองนะเออถือว่าตัวเองเป็นตัวล่อที่ดีแฮะแล้วก็ออกออกอายไหม <laughs> เน้นถึงไงนะยืนให้เพื่อนเหยียดเรามาแล้วอืม ต้องต้องยืนข้างนอกยืนยืนมุมนอกยืนมุมนอก อืม อืม สวยงามสวยงาม เอาดิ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 เออ สวย ฉันรู้พวกนายหิวฉันน่ะเออ อะไรฉันเป็นแค่สาวมาจากอนิเมะเอง โอ้ เลือดร้อนกันชะมัดเลยพวกเนี้ย <laughs> โดนหมายหัวนะโดนหมายหัวเยอะมากเลย ว่าแล้วแบบถ้าแบบผมไปยืนอยู่ล้ำๆหน่อยนี่มันต้องแบบกดลาเวทแล้วอะ <laughs> อารมณ์แบบอยากได้เธอคนนี้นะ <laughs> แย่งกันทั้งทีมเลยอ่ะใส่จะยังถึกไม่พอไงเดี๋ยวเกิดแล้วไปดันบนแล้วกันนะ จะได้ฟาร์มด้วย จัดการไปเลยฉันจะ ดูแล ข้างบนให้ ล่างสองตัวแล้ว ไม่ชิวๆอยู่ ตามจริงน่าจะเอาระยะ rebound มาแล้วน่ะลืมเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยมาแล้วนั่นไงฉันว่าแล้ววู้มาเต็มเลยมาเต็มเลย วู้ ฉันว่าแล้ว เดาไม่ผิดเลยแฮะ เครื่องสเปซได้นิดนึง <laughs> แต่ตะกี้มันขึ้นมาฟัดสี่ตัวเลยอะ มีบลิงสลาด้าซับอือฮึ ไอฮันเตอร์ แครี่เฉยเลย ลงไป เร็วที่สุดเร็วที่สุดเร็วที่สุด โอ้โห ผมว่าชิวๆอ่ะไม่ไม่ต้องจ่อยไฟก็ยังได้ มาให้ฝั่ง นี่ <laughs> บอกแล้วไม่ต้องไฟก็ได้ เหตุมันเกิดมาจากที่พวกนายหิวกันเองนะ มีสอง อ่าเหลือหนึ่งละ <laughs> มันจะทักเลยถ้ามันมีตัวมากันบนน่าจะพอกันสู้ได้ เหมือนว่าจะไม่มีคนมาแล้วนะ เดี๋ยวต้องยืนตำแหน่งดีๆกัน
Did you notice they're attacking your bottom tower?
ข้างล่างก็คงจะไม่เท่าไหร่หรอก
To the depths with your bottom tower.
วู้ไล่ฟัดไล่ฟัดไล่ฟัด ไล่ฟัดเป็นหมาไล่ฟัดเป็นหมาเอาดิ เอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> นั่นแหละอย่างนั้นแหละตามฉันมา ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน เอาตาคิวแลมเพจแลมเพจแลมเพจเพื่อน เอาโดนแย่ง โอ้มาซี่นี่สนุกจริงๆเลย ขนาดโดนไล่ฟัดเนี่ยแหละ <laughs> เขาเรียกว่าตัวสร้างสเปซนะ โอ้ชิวๆ โอเควันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละฮะ มาเล่นกันขำๆนะ ที่เราเจอกันคลิปหน้านะฮะ โอ้โหมันมากันสี่คนเลยเนี่ยมาว่าอยู่ทำไมไล่ฟัดเราอย่างเดียวเลย